วัยรุ่น
รถใครทำไมมันเท่จัง
เพื่อนตัวเอง
อย่า
ไอแมน
โอ้ เฮ้ยคนหลังลงดิ เออ เอ้ย ลงแล้วก็นั่งดีๆกอดแน่นๆ
ไปได้ไม่ถึง
มันในนี้ดิกุยมัน น้ำมันทะลักน้ำมันตีเข้าอีกรอบหนึ่ง ปาดฝาแล้วยังปาดไม่จบ เป็นยังไงเมื่อคืน นอนไหนเมื่อคืนถาม
นอนบ้านก่อน
นอนบ้านเจ้าปอนคิดว่านอนบ้านไอ้บังดีม
ไม่นอนแล้วขี้เกียจนอน
ฮะ
ไม่นอนหรอก
ทำไม
ขี้เกียจ
ถ้านอนบ้านในบังดีมเมื่อคืนนะเสียงบ้านลูกพี่ดังเลยพวกไอ้แนทมันปิดเทอมแล้วเพื่อนมันมาหา
รู้แล้วเดินผ่านก็ยังได้ยินเต็มบ้าน
เต็มบ้านเลย วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> โอ้ โห
โอราบุรี
โอราชบุรีผาดัง
ป่าโมก
ผาหมกนี่ผาหมกก็ผาหมก
ผ่าดังยังไงเดี๋ยวฟังยังไงผ่า
โอ้แกงหอยทาก ลิควิดโมลี่ กรองอากาศเลด ไม่ธรรมดานะเว้ยนี่ เพื่อนอยู่ที่ไหนเจ้ากุ้ย
นี่ผม
ฮะ
แมน
อ๋อไอแมนคนไหนลูก
อยู่ในกลุ่ม
เจ้าแมน กินข้าวยัง
กินแล้ว
นู่นมาม่าถ้ายังไม่กินในครัวไป
กินแล้วครับ
มาม่าในครัวมีไป ตอนเย็นออกมาเลย
เดี๋ยวหารถจับ
นี่คันนี้นะแล้วใครตัวขี่
ขี่เองครับ
เราค่อยเอาไอ้กำพร้าเด้อ
ไอ้คำพาอีกแล้ว
ฮะ
ชื่อโคตรเท่ไอ้คำพา
เอาไอ้กำพร้าบวกกับเขาเลยเด้อ นี่สูสีเลย
จริงไหมนี่
จริงแหละ บอกมาเด้อ
โอเค
เจอกับกำพร้า
กำพร้า
บอกเลยไอ้กำพร้าเจ้าคุยเป็นคนขี่นะ
ได้
เอา ว่ากัน
ครับ
ไปรีบไปหนูเขารอแล้วไปเอาไปส่งเขาไป
ไปแล้วครับ
ไปเลย